37 ปีที่แล้ว เพื่อนผม เสียชีวิต เลยจากนี้ไปนิดหนึ่งนะครับ เป็นคน กลุ่มแรกอาจจะนับว่า1 ใน 10ที่ตายก่อนบนถนนราชดำเนิน ผมจะได้มาอ่านกวีนิพนธ์บทหนึ่งถึงเพื่อนและก็ความหลังเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เป็นความหลังที่เจ็บปวดของชีวิตของคนไทย ซึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมจะได้มาอ่านกวีบทนี้ที่ริมขอบฟ้าหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่คือความขัดแย้งครั้งยิ่งใหญ่ นี่คือความขัดแย้งอันบัดซบแสนยิ่งใหญ่ ในความรู้สึกของการประจันหน้า คุณธรรม กับความหิวโหย ความร่วงโรย กับความผิดบาป และแล้ว โอกาสแห่งการดื่มกินเลือดเนื้อจริงๆของชีวิตก็มาถึง
น้ำตาที่หลั่งได้ ด้วยการทำแล้วทำเล่าของข้า จะหลั่งลงอาบหน้า เมื่อท่านรำพึงถึงความสูญเสีย และความตายของผู้เป็นที่รัก บทเพลงอันทรงค่าที่มีไว้เพื่อการสดุดี ข้าจะบรรเลงในทำนองสามช่าเมกะแดนข้าจะทำบรรเลงเพียงในทำนองสามช่าเมกะแดน ทั้งกวีและฆาตกรทั้งนักบวชและนายเจ้าที่ดินทั้งขอทานและทวยเทพ เราจะเท่ากันในความมึนเมา ปลดวางสัมภาระของท่านลงเสีย ทั้งผ้าคลุมศักดิ์สิทธิ์จนถึงกระบี่ที่มันหักวิ่นไปแล้ว เราจะร่ำดื่มอย่างเป็นกันเอง ด่าทออย่างเป็นกันเอง ด้วยเราสัมผัสแล้วอย่างลึกซึ้งด้วยเราสัมผัสแล้วอย่างลึกซึ้งถึงบาดแผลของกันและกัน
ใช้ไฟสว่างจ้าส่องใบหน้าถ้อยคำให้ถ้อยคำสารภาพตามแต่พวกเขาต้องการอยากได้ยินอยากเข้าใจ ถ้อยคำบางคำพ่ายแพ้จำนนเป็นถ้อยคำที่มีบาดแผลตามตัวเสียงที่เปลี่ยนไปบางครั้ง ทำให้เราเศร้า ถ้อยคำผู้พ่ายแพ้ราวดอกไม้เฉา ลู่ลงสู่พื้นแต่บางถ้อยคำก็ยินยอมพร้อมใจเป็นถ้อยคำที่สมรู้ร่วมคิดเป็นถ้อยคำที่ทรยศต่อพวกเราตกหลุมพจนานุกรมเสื่องซึมเดินตาม หลงไหลราชบัณฑิตรูปคำให้มีคำอธิบายล้นพ้นมหาศาลไม่มีประมาณถ้อยคำพวกนั้นทำแม้กระทั่งโกหกบิดความหมายลวงความรู้สึกขายตัวและวิญญาณ ให้พวกเขาได้หัวเราะชี้นิ้วไปที่ตัวอักษรหนาวสั่นบงการการฆ่าเลือดเย็นราวการบูชาแพะให้ความตายและเศร้าโศกเป็นงานเฉลิมฉลอง
ฉันอยากได้ยินคำว่ารักจากเธอจัง เหมือนที่เธอ และบรรพบุรุษของเธอเคยพร่ำบอกฉัน พวกเขาเคยเอ่ยและอวยแก่ฉัน มาตับ ไม่รู้กี่ชั่วคน บอกมันผ่าน Facebook บอกมันผ่าน Facebook และเราทุกคน จะร่วมกันปลูกต้นไม้ ร่วมกันเป็นต้นไม้แห่งรัก บอกฉันให้ฉันเห็นตามป้ายโฆษณา บอกฉันผ่านบทเพลง และบทกวี ก็ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ถ้าไม่อย่างนั้น ที่รัก เธอยังรักฉันอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม เธอยังรักฉันอยู่ใช่ไหมใช่ไหมที่รัก ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะโกรธ และกรีดกรีด ถ้าไม่อย่างนั้น ความรัก จะแปรเปลี่ยนเป็นศัตรู โอ้ที่รัก forget me not love me love my dog you know เสียงเห่าหอนของมัน
แต่สิ่งที่คนแดนสารขันได้ค้นพบ คือเราไม่เคยค้นพบความจริง เราพลาด เราพลาด เราพลาดที่จะจดจำพงศาวดารแบบมีมนุษย์ เราพลาด เราพลาด เราพลาดที่จะรวมคนสามัญรวมคนบริสุทธิ์ที่ไม่มีเสียง เราจึงมีแต่แบบเรียน แล้วก็มีแต่เรื่องเล่าที่มันเอียงๆแบบเรียนที่ไม่เห็นหัวมนุษย์ มนุษย์ไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่แน่ใจเหรอว่าเขาผู้มีอำนาจ จะคิดแบบนั้น แน่ใจหรือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพราะบางครั้ง เราก็คิดไปเอง คิดไปคนเดียว
เกลียดกันเลย พวกท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนกัน เพียงแต่พวกท่านหลงลืมไป อย่าทำร้ายกันเลย พวกท่านทั้งหลายรักกัน เพียงแต่ว่าพวกท่านหลงลืมไป อย่าถามว่าใครเป็นศัตรูของเรา พวกท่านทั้งหลายก็ไม่ต่างจากเขา เพียงแต่พวกท่านหลงลืมไป
นักบวชศีรษะโล้น พวกท่านแน่ใจหรือไม่ว่า บังสุกุลผืนที่ถือครองนุ่งห่ม ไม่ได้มาจากซากอสุภศพที่ศาสดาผู้ทรงการุญยภาพแห่งท่านเรียกขานเป็นเหล่ามิจฉาทิฏฐิ ท่านถือดาบกำราบศัตรูไปทั่วทุกทิศ จุดคบไฟศักดิ์สิทธิ์ แสงสีนวลฉาบดวงหน้า หากเปลวของมันนั้นลามไหม้น้ำไหม้ลมไหม้ฟ้า แล้วท่านกล่าวแก่ข้าว่ามันคือเพลิงบรรลัยการอันชั่วร้าย ผู้ใดเล่าปรารถนาถือกำเนิดในยุคแห่งท่าน แล้ววาจาปีศาจใดเล่าที่เทพสารถีผู้นั้นกล่าวต่อท่าน ให้พวกเราฆ่าฟันกัน ให้พวกเราพี่น้องฆ่าฟันกันจนเลือดนองท้องทุ่งแห่งนั้น วาจาปีศาจใดกันเนี่ย จะให้ข้ายึดถือสิ่งใดเล่า ระหว่างศรัทธาและงมงาย ความจริงกับประวัติศาสตร์
แล้วร่างนั้น พลันล้มลงชักกระตุก แล้วทุกสิ่ง แล้วทุกอย่าง ก็เงียบสงบ ฉันไม่ใช่นายพรานชอบการฆ่าคน แต่ฉันชอบการฆ่าฉันคงดีใจสบถ ฉันเก็บมันได้ฉันเก็บมันได้ แล้วกระโดดโลดเต้น เหมือนเด็ก ได้ของเล่นชิ้นใหม่ แต่ฉันกลับพูดเบาๆอย่างสำนึกว่า ขอพระองค์อภัยข้าน้อยด้วยเถิดที่พรากชีวิตหนึ่งที่พระองค์สร้าง ขอพระองค์นำดวงวิญญาณของเขาสู่สุคติเถิด
พวกเราถึงรู้ว่าท่านจำเป็นต้องเก็บความลับไว้ เก็บความลับไว้แม้แต่ในกระบอกปืนฉีดน้ำของหลานที่เดินผ่านข้างหน้านี้ หากเมื่อน้ำหมดกระบอก หากเมื่อน้ำหมดกระบอก ท่านอาจล่วงโรยไปอย่างอัศวินที่ท่านสถาปนาขึ้น ล่วงโรยทั้งสังขาร ปลิดปลิวกระทั่งชื่อเสียง จมหายไปตามท่อระบายน้ำ ที่ลูกรักของท่านฉีดล้างคราบสกปรก
หากกรงขัง กลายเป็นสิ่งปลอดภัยสำหรับสัตว์ คำว่าสันติภาพจากกวีเชื่องเชื่อง ก็เป็นสิ่งน่ารังเกียจ
จ๊ะเอ๋สีเหลือง จ๊ะเอ๋สีแดง จ๊ะเอ๋หลากสี จ๊ะเอ๋สันติวิธี จ๊ะเอ๋ความรุนแรง จ๊ะเอ๋คำยุยง จ๊ะเอ๋คุณตำรวจ
จ๊ะเอ๋คนทหาร จ๊ะเอ๋บรรดาข้าราชการ จ๊ะเอ๋ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กยินดีลงคำสั่งประหาร
เราเมตตาเพื่อนมนุษย์ เราเมตตาเพื่อนมนุษย์และปวงสัตว์ มากกว่าพวกพ้องและลูกหลานของเราเอง แน่นอน เราปรารถนาจะเห็นผู้คนมีเสรีภาพและความเท่าเทียม มากกว่าสิ่งอื่นๆ เราไม่เคยยอมรับการเดียดฉันผู้ใด เราไม่เคยเข่นฆ่ากันในนามของความเป็นศัตรู หรือว่าเราไม่ยอมรับ
เลือดเป็นเพียงคราบสกปรก สีใดๆ ก็ไม่จำเป็นมากกว่ากัน สีทุกสีมีคุณสมบัติที่เท่าเทียมกัน วันคืนนั้น ล่วงเลยไปแล้ว ชีวิตต่อชีวิตที่ดับสูญ ชีวิตที่ล้มลงเพราะมือที่ชูขึ้น ชีวิตที่ล้มลงเพราะมือที่ชูขึ้น